ครับสวัสดีครับ นี่คือสวนมะลิของนครสวรรค์เนาะ
อ่า ครับ
ของอำเภอเก้าเลี้ยว
เก้าเลี้ยว
ก็เลี้ยว
เป็นอาชีพที่
ที่
นิยม
ครับ
แล้วก็เป็นหลักได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
รายได้ ผมผ่านไปผ่านมาก็มีรถขายพวงมาลัยอะไรกันเต็มใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มันก็
มันอาชีพของคนแถวนี้โดยตรงเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า ที่ไม่ได้ทำไร่ทำนาไอ้ไม่ได้ทำไร่ทำนาก็
เก็บทุกวันเก็บทุก
ต้องทำมะลิ
ครับ
วัน
อ่า
ก็อยาก จะให้มะลิมัน ดกดอกใหญ่ ใช่ไหมดกต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ใช่ ครับ
เวลาหนาวก็อยากให้มันออกมาใช่ไหม
อ๋อครับ
หนาวมันไม่ค่อยออกว่างั้นเถอะ
ไม่ค่อยออกฮะ
ทีนี้สารตัวนี้เป็นไงบ้าง
อืม
RD251 เนี่ย
ก็จะเพิ่มผลผลิตเพิ่มดอก
อ๋อ
จำนวนดอกก็จะพรึบเลย
มัน
แนะนำ
เราก็จะได้ผลผลิต
กับ
ดีขึ้น <coughs> เยอะขึ้น
ครับ
ได้ตังค์มากขึ้น
ใช่
ครับ
นะ
ก็เกี่ยวกับการดูดซึมเอาอาหารจากดินไปใช้เอาน้ำจากดินไปใช้ได้ดีขึ้นแล้วก็ปรุงอาหาร ทางใบก็ปรุงอาหารได้ดีขึ้นทีนี้ก็ทำให้ดอกมีขนาดใหญ่ เนื่องจากผลิตอาหารได้เยอะดอกเขาก็
เนี่ยที่พี่มาเก็บ
จะใหญ่ นะ
ครับครับ
เป็นมันไม่ใช่เคมีนะครับ ตัวนี้มาจากแหล่งธรรมชาติ เป็นรูปของกรดอะมิโนใช้แค่5 ซีซี
เช้าที่จะมาเก็บเนี่ยดอก
ต่อ ใช่ไหมคุณหน่อย
ใช่ค่ะ
5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
ใช้ 5 ซีซีน้ำ20 ลิตร
อาทิตย์หนึ่งถ้าได้สองครั้งก็ได้
ปกติพี่ฉีด
อ่า
กี่ กี่ครั้งคะ
มันก็ จะดูสภาพมะลิอะ คือแบบดอกเรา เป็นอย่างนี้เราก็จะเปิดตาช่วยเลย แล้วดอกมันก็จะซ้อนมามีให้เก็บตลอดถ้าเราไม่ตัดกิ่ง
อืมค่ะ
มีให้เก็บทุกวัน
อ่า ให้มีให้เก็บตลอดฮะ
ถ้าเป็นหนอนเขา
อ๋อ
อ่า
ก็จะฉีดยา
ใช่ต้อง
ถ้าเป็นดอกม่วงเขาก็จะฉีดยาช่วย
ใช่ต้องมียาเชื้อรามียาหนอน
ทายาเชื้อรายาอะไรพวกเนี้ย
ถ้ามันไม่เป็นโรคหรือว่าหนอนไม่เข้าเราก็สบายเลย
ครับ
ใช่
เพราะว่า
มันส่วนใหญ่จะเป็นหน้าแล้ง
ตรงนี้ครับ อ๋อกลัวแบบนั้น
ถ้าหน้าแล้งอ่ะ
หน้าแรง
ปัญหานะปัญหาเขานะ
แต่ปัญหาบางครั้งหน้าแล้งเนี่ย มันก็มีเหมือนกันหนอนลงบางครั้งก็ไม่ลง
อ๋อมันแล้วแต่หน้า
ถ้าไม่ลงปั๊บ มันจะปึ๊บไปหมดเลย
ค่ะ
อ๋อ
เก็บไม่ทันแล้วมะลิมันก็ราคามันก็ไม่มันก็ถูกหน่อยเหลือ50
มันก็ราคา
บาทอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ยังพอได้
แต่วันนี้เท่าไหร่
ตอนนี้มันเมื่อระยะ2-3 วันที่แล้วก็400 500ถึง1,000
700-800 ใช่
ราคา
แต่ตอนวันนี้ เหลือกี่ร้อยวันนี้มะลิไม่ค่อยมีนะ
ก่อน ครับตอนนี้มันเหลือแค่200 300เมื่อก่อนตลาดจีนนี่มัน
อ่า
ขั้นต่ำเลย700-800
ใช่
ครับ
ถึง1,000
หนูก็มาเก็บทุกวันแหละเก็บหอยสาวน่ะ
อ่า
เขาเก็บเป็นลิตรใช่ไหม
ไอเ
อ๋อ
ครับ
ก็บเป็นโลฮะ
เป็นโลครับ
โลละพันเหรอ
ฮะมา
ถ้ามันได้ราคามันก็โลเป็นพันเหมือนกัน
มันมีโลละพันอยู่วันหนึ่งตอนที่ เขาจะไหว้กันเนี่ย
ต่ำสุดเท่าไหร่
โอ้ยเหลือ50 บาทถ้าถูกขึ้นมา
50 บาท
50 ถึง
ถ้าถูก
1,000 ไม่น่าเชื่อนะราคา
บางครั้งถ้าหน้าหนาวอ่ะ
ห่างมากเลยนะ
ห่างกันมาก
แต่ถ้าหน้าเทศกาลอ่ะหน้าหนาวก็จะแพง
ห่างกัน หน้าหนาวพันกว่า
ครับ
พันกว่าเพราะว่ามันไม่มีดอก
ประมาณพันกว่า
หน้าหนาวพันกว่า
ใช่
พันกว่า
เอาละ
ถ้า
RD2551 นะคุณหน่อยนะ
ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้
จะทำให้ หน้าหนาวมี
มีดอก
ขึ้นมาเยอะ
เดี๋ยวให้
จะ
มากกว่า
พี่ไว้
มีดอก
ที่อื่น
อ๋อ
ใช้ก่อน
ครับ
ถ้าฉีด
อันนี้ให้ฟรีเดี๋ยวถ้ามันดีพี่ก็สั่งไปสั่ง
อ่า
อืม
เนี่ยบ้านพี่แต๋วเนี่ยบ้านที่หนูเนี่ยหนูเป็นน้องที่พี่แต๋ว
ค่ะ
บอกเบอร์เลย
หลังไหนอะหลัง
เนี่ยที่หนูพี่แต๋วเนี่ยหลังนั้นน่ะหลังว่าไอ้หวีไอ้สันน่ะบ้านไอ้นวลไอ้เอกอ่ะ
บ้านในนวลนะคะ
รู้จักไหมอ่ะ เนี่ยหลังป้าป๋าเนี่ยที่มีป้าป๋าเนี่ย
อ๋อหลังเนี้ยเหรอ
จ้า
คุณนอมบอกเบอร์คุณนอมเลยเอา
เขาจะมีที่จดไหมล่ะ
ตรงที่
ไม่เป็นไรก็บอกเบอร์บอกผ่าน
บอก เบอร์เลยใน
ทำบ่อนั้นเปล่าล่ะ
คลิปเนี่ย
จ้า
ร้านทำบ่อน่ะ
อ่ะไม่ใช่หลังร้านทำบอร์ดที่ร้านที่บ้านที่นูไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยตรงไอ้
ที่ประปาเนี่ย
รู้ละ
เบอร์หนู0970638522
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเข้าไปหาได้
ใช่นะถ้าใช้ดีแล้วพี่
ค่ะ
ฮะ
สั่งเลย
อันนี้ก็
อืม
อันนี้ให้พี่
เดี๋ยวฉีดนะคะ
อืม
ทุกๆทุกๆ3 วันเลยก็ได้
อืมอืม
อ๋อ
ก็ใช้5 ซีซีน้ำ 20 ลิตร
5 ซีซี ครับ
ค่ะปกติพี่ใช้
มัน
เป้เนาะ
ใช้เครื่องเลยถัง 25 ลิตรครับ
ใช้ถังใช้เครื่อง อ่า
ถัง 25
ก็ ฝาในอะพอดีพอดีเลยฝาในเป็น8 ซีซี ของเขามัน25 ลิตรไง
อ๋อ
ใช้8 ซีซี
เราก็ใช้หนึ่งฝาในเลย
ก็เปิด
สีขาว
นี่นะคะแล้วก็มันจะมีฝาในเป็นพลาสติกสีขาว
หนึ่งฝาใน
ค่ะต่อน้ำ25 ลิตรที่พี่สะพายนั่นแหละ
ฉีดพ่นเลย
ฝานี่ประมาณ30 ซีซี อยู่ในนั้น
ฝาเขียวอะ
ฝา
28
ฝาเนี่ย
ทางล่างอะทางนอกทางในมันจะมีฝาใน
ฝาเขียวอะ
ไม่มีอ่ะ
มี
มีอันนี้มีฝาในอยู่
มี
อ๋อมีฝาในเหรอ
ค่ะเปิดให้เขาเลย
ฝาเขียวอะ
มีผมมีที่ตวงอยู่
อ๋อมี
เอ้า
อ๋อ
ที่ตรง
กระบวยตวงพวกอะไรเงี้ย10 ซีซี 20 ซีซี 30 ซีซีมีหมดอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
5 ซีซีพอ
มันจะมี
นะเนี่ยสภาพ
เอา5 ซีซี
ห้า
มะลิเนี่ย สภาพเนี้ย คือลักษณะเหมือนอาหาร ไม่ค่อยเต็มที่
ไม่พอ
ครับ
เหลือง
คือดอก
RD251 ทำให้ได้รับอาหารเต็มที่
เพิ่งยุบไป ก็เนี่ยเขา
ครับ
เอาโฆษณาไอ้ฮอร์โมนตาปลามาเนี่ย
ครับ
ฉีดปั๊บขนตาสั้นเลยใส่5 ซีซี ผมละเลยเนี่ย
อันนี้ลองดู
นี่
อืม
นี่ใช่ไหมขนตาสั้นแบบนี้เลยใช่ไหม
เนี่
ใช่
ยจะเป็นลักษณะนี้นะขนตาไม่มีแล้วหัวแตกเนี่ย
ไม่ได้นั่นเลย
อืม
ดอกจะหยี
โอเค
อ๋อ
คือฮอร์โมนที่แบบเราลองทั่วไปเนี่ยมันลองดูอ่ะ พอมันเป็นปุ๊บรู้เลยนะทันทีเลยเช้ามารู้เลย
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวพี่ลองเอานี้ฉีด
อ้าวงั้นเดี๋ยว
อืม
รบกวนหน่อยเพราะว่า
พรุ่งนี้
เดี๋ยว
งานนี้เป็นงานวิจัยนะครับ
ถ้าไม่นั่นพี่ฉีดวันนี้ได้ไหมอ่ะพี่ฉีดไปยัง
ครับ
พรุ่งนี้เช้าจะได้มาดูไง
ยัง เดี๋ยวก็จะฉีดเนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวงั้นพี่ลองฉีดวันนี้หน่อย
ตาม อืม
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูจะเข้ามาดู
คุณนอมตามเลยนะ
นะ
เดี๋ยวงั้น
เดี๋ยวพี่ฉีดเลยวันนี้
มอบตัวนี้ให้เลย
อืม ครับ
ให้ฟรี
แล้วก็ฉีดเลย
ครับ
ฉีดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูจะเข้ามาดู
ค่ะ
ถ้าดีเดี๋ยวจะพิเศษกัน
อ่า
อ่าฮะ
นะ
ครับครับ
ลองเลยค่ะลองเลย
ลองเลยวันนี้พี่ลองเลย
ครับถ้าดีเดี๋ยวผมเข้าไปหาได้
5 ซีซี
ฮะ อันนี้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าปล่อย
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูจะขึ้น
700ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ขวดละ700
แต่ถ้าใช้กันเองคุยกันได้
ค่ะ
ครับ
นะเพื่อเกษตรกรราคาเกษตรกรมี
ค่ะ
นะ
เราไม่ต้องมาขายยา
คือระบบฮอร์โมนเนี่ยมันเยอะมันสารพัดฮอร์โมนเลยนะ
ครับ
ใช่
มีหลายตัว
อันนี้มันในตัวก็คือจะป้องกันทางเชื้อรา
อันนี้เป็นชีวภาพป่ะคุณ
ชีวภาพ 100% ครับ
ค่ะ
ชีวภาพเหมือนยาหมักอะไรเงี้ยนะ
มีงานวิจัยเรียบร้อย
ค่ะ
ชีวภาพ
เหมือนกับของ
อันนี้มีเป็นงานวิจัยครับมาเผยแพร่ครับ
อะไร
ครับ
ของอะไรเนี่ยมัน
ได้ผลดี
เดี๋ยวไงพี่ลองฉีดหน่อยวันนี้
หนำงิ้วหนำงิ้วขวด
ถ้าพี่
700 กว่าบาท
กลัวนั่นพี่ก็
1,000 ซีซี
ฉีดสักครึ่งนึง พรุ่งนี้เช้าหนูจะมาดู
อืม
ไม่ต้องกลัวไม่มีอันตราย
พี่ ก็ทดลองหน่อย
เนี่ย นะ
ไม่มีอันตรายฉีดเลยค่ะ
ถ้ามันได้ไม้ดอกไม้ประดับได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา อันปลาทองนี่เขาเขียนว่า ให้ใช้สำหรับพวกทุเรียนพวกเงาะพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋ออันนั้นผลไม้
ผลไม้พวก ยางพาราอะไรเงี้ย
ครับ อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะ
เราก็เอ๊ะ เร่งได้เขาบอกกันแมลงได้ ในนั้นนะก็ลองเลย
ครับ
ค่ะ พอลองแล้วเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยสภาพขนตาสั้นเลย
ขนตาสั้นเลย
อ๋อขนตาสั้น
อืม
อันนี้พี่ลองอันนี้
มี
เสียเลย
เดี๋ยววันนี้พี่ฉีดอันนี้เลย
อ๋อมีผลต่อผลผลิต
ครับ มีผลต่อมะลิเลย
มีผลต่อมะลิเลย
ขนตามันจะหงิกไปเลย
เอาแล้วมาแก้ให้ขนตายาว
ดอกแตกเลยคือมันแรงเกินไปอ่ะ
เดี๋ยว ทีนี้
นี่ไง
มะลิเนี่ยถ้า
เดี๋ยว
ดอกมันก็แตกเลย
พวกระบบฮอร์โมนแรงเกินไปก็มีส่วน
นี่คือดอกแตกถ้าดอกธรรมดา
อ๋อมา
ขนตาสั้น
มันจะเป็นแบบนี้
ฮอร์โมนบางตัวนะ ฉีดมะลิปั๊บเนี่ย ถ้าแรงเกินไปมะลิมันจะดอกหยีเลยดอกเป็นเม็ดข้าวเลยก็มี มันแรงเกินนะ
พี่อย่าไปใช้
อย่างพวกกิ๊บพวกอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ที
อย่าไปใช้เกินนะใช้แค่ 5 ซีซี
อย่าไปใช้เยอะนะคะใช้แค่ 5 ซีซีนะคะ
อย่างพวกกิ๊บพวกอะไรเงี้ยเคยใช้ไหม
เอ้แต่ถัง 25ใช้8 ซีซีนะคะด็อกเตอร์
ได้ก็บริเวณนี้แหละ
เนาะ
พวกกิ๊บอะเคยใช้ ฉีดครั้งแรกก็ดี พอถ้าฉีดสักสองครั้งเดี๋ยวดอกเป็นเม็ดข้าวเลย
ประมาณ5 ซีซี
เนอะ
เหลียว ดอกน้อยอย่างนั้นดอกไม่พุ่งไม่อะไรเฉยเลยแล้วก็ยุบไปเลยฮอร์โมนตัวนั้นนะ
ดอกน้อยไปเลย
ครับ
มันแรงเกินกว่ามะลิที่จะรับ
เดี๋ยวพี่ลอง
ที่ขวดจะเขียนไว้เนี่ย5ซีซีต่อ
ฉีดนี่นะ
นี่เขาฉีด
น้ำ20 ลิตร
ครับ
ตอนเย็นกันเหรอ
นะครับ
ก็ฉีดตอนเย็นเนี่ยเช้าก็มันดอกแตกไง
ถ้าตัวนี้มันได้ ดอกไม้ได้ไม้ประดับไม้อะไรได้เนี่ย
ครับ
มันจะได้
ครับได้ครับ
ป่าทองเนี่ยเขาก็มาโฆษณาอย่างนี้เนี่ยลองซื้อเข้ามา
เพราะว่า
ซอง50 บาทซองมี30 กรัม
ถ้าใช้ดีพี่ก็บอกต่อให้หนูด้วย
เขาให้ใส่แป๊บละ 10 ซีซีผมใส่แค่5 ซีซีเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
ผมอ่านแล้วเอ๊ะไม่หามันไม่มีไม้ดอกไม้ประดับนี่หว่า ลองแค่5 ซีซีก่อน
งั้นก็เดี๋ยว วันนี้เย็นนี้ฉีดเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเข้ามาดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูมาเข้ามาดู
นะผมจะมาสายหน่อยแต่เดี๋ยวมีลูกน้องมาเก็บ
ไม่เป็นไรหรอก ค่ะไม่เป็นไร
มีคนมาเก็บ
ทุกทีหนูก็จะมาเก็บหอยสาวทุกวันแหละแต่วันนี้หนูไม่ได้มา
ครับ นี่ดอกมันยุบไปแต่มันทำท่าแตกนี่นะมันกำลังแตกใหม่เยอะ
ใช่
เอาแล้วมีปัญหานี่แหละ
แต่เดี๋ยวถ้ามันร้อนอะมันก็จะขึ้นแล้วค่ะเนี่ยอากาศมันร้อนอ่ะ
ตอน
ถ้าอากาศมันเย็นหน่อยมัน
มันยาวไปยันโน่นเลยนะ หมดโน่นนะ
ถุงด้วยเลยใช่ไหมคะไปนู่นเลยเหรอ
ถึงหมด
ไอ้นั้นตัดแล้วเหรอไอ้นั่นของพี่ป่ะ
ไม่ใช่อะของที่เปีย
อ๋อนั่นของเปีย
เขาเช่า
อันนี้ของใครอ่ะเขาไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ย
ก็แหลมมาดิ
แล้วมันไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วเนี่ย
ก็แหลมมันเล่นไม่เป็นอ่ะมันฉีดมั่งไม่ฉีดมั่ง
เดี๋ยวฝาก พี่อะไรคะพี่
พยับครับ
พยับ
พยับ
คุณพยับ
ครับ
ฝากพี่นิดนึง
ครับ
ลอง ฉีดเลย
ครับครับเดี๋ยวผมจะลองเลยนะ
ค่ะฉีดตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวหยอดสัก
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เช้าเข้ามาดู
สายๆนะหนูเข้ามาดูพี่
ครับครับ เดี๋ยวเช้าผมจะลอง
เดี๋ ยวผู้ชมติดตาม ชาวสวนทำไง ติดตามจะโทรหาได้ไง
ขอเบอร์พี่พยับ
ขอเบอร์พี่ได้ไหม
โอ้ผมไม่มีเบอร์
มีไหมคะ
อ๋อไม่มีเบอร์
เบอร์โทรศัพท์อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หลานมาดู
ยู่กับแฟนหมดเลย
ถามคุณนองก็ได้เนาะ
เอาเบอร์
อ่า
ว่า
ถามเขาเลยเดี๋ยวผมไปติดต่อเขาได้
อะไร หลังจากใช้เนี่ย
หลังจากใช้
เป็นยังไงอะไร
มันดีขึ้นไหมยังไง
ไป
เพราะว่าคนชมคลิปเนี่ยเขาสงสัย
ครับ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณนอมเอา
หลังจากพี่พยับใช้แล้ว เป็นยังไงก็
นะ เออ
ฝากคุณประนอมนะคะช่วยตามผลงาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ฮอร์โมนที่ดีมาฉีดปุ๊บดอกมันจะต้องพุ่งก้านยาว
โทรพี
มะลิ
พี่นอ่ม
นอมโทรหาหน่อยนะคะ 0961912400ค่ะหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ เดี๋ยวไงก็ เอาพืชหลายๆตัว
ค่ะ
ทดลองหลายๆตัวในเขตนี้นะ โอเค
ไปดูไอ้นี่แม่สวนมะนาว
ครับโอเคครับพี่
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
พูด
ที่นี่คือสวนผัก
สวนผัก
ที่นครสวรรค์นะ
ค่ะของอำเภอเก้าเลี้ยว
ก้าวเลี้ยว
นะ
มีผักอะไรมั่ง
ตอนนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว
ครับ
แล้วก็
มะเขือ
มะเขือ
ครับ
แล้วกำลังปลูกแตงกวาน่ะกำลังขึ้น
ครับ
นะ
มีหลายอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ทำกินหรือว่าทำขายล่ะ
ทำขายค่ะ
อ๋อ ทำขายก็ได้ทำกินก็ได้นะ
ใช่กินได้ขายได้
ถั่วฝักยาวมะลิแล้วก็
ค่ะ
ถั่วฝักยาว
มะเขือ
มะเขือแตงกวา
มะเขือ แตงก
แตงกวา
ค่ะ
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอกล้วยหอมก็มีนู่นน่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็กล้วยหอมหอมทอง
มีหลายอย่าง
ค่ะ
ปลูกไว้
จะแนะนำ RD2551 มาใช้ในสวนผักนะมันจะ
ค่ะ
มีผลผลิตเพิ่มยังไงครับใช้ยังไงครับ
RD 2551 5 ซีซีต่อน้ำ20
ครับ
ลิตร
ครับ
ฉีดพ่น ทุกๆ7 วัน
อ๋อสำหรับผักนี่ทีหน่อยเนาะ
อ๋อสามวัน
เพราะว่าผักโตเร็ว
ค่ะ
3 วันครั้ง3
แต่มัน
3วันครั้ง
วันครั้ง
ครั้ง
ผักก็จะไม่มีโรครา
แต่
แล้วก็โรครากเน่าโคนเน่าต่างๆแล้วก็โรคเหี่ยวเขียว แล้วแมลงก็จะไม่ค่อย มาทำลาย
ปลูกพริกอะไรเต็มเลยเนี่ย
ก็คือปัญหาผักเนี่ยก็มีเยอะเนาะ
จ้า
มีโรคมีแมลงมีอะไรมาทำลายนะครับ
จ้า
ถ้า เราใช้เคมีมากเกินไปก็จะ เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วยแล้วก็ คนที่ทำก็แย่ด้วยเนาะ
อืม
สุขภาพ แย่เพราะว่าถ้าฉีด เคมีเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
เนี่ยครับก็ มะเขือนี่ก็สภาพมะเขือนะครับ
จ้ะ
ดู
ใบหงิก
ไว้แล้วกันนะ
ใบหงิก
ก่
ไปงิก
อนใช้นะ
เหลือง
อืม
เดี๋ยว ใช้ RD 2551นะครับ ฉีดพ่นทุก3วันนะครับ
จ้ะ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอย่าไปเกิน
อย่าไปเกิน
แล้วเราจะมาดูกันว่ามะเขือจะ ฟื้นตัวแล้วก็ ดกขึ้น กว่าเดิม แล้วก็ สภาพนี้ก็เป็นสภาพที่ ได้รับผลกระทบนะฮะ
ใช่
เยอะเลย
เป็นโรคด้วยอะไรด้วย
ใช่
มันก็ทำให้ผลผลิตตกต่ำนะครับ
จ้ะ
RD 251มาแก้ไข เดี๋ยวฝากดูนิดนึงนะครับ มะเขือที่นครสวรรค์นะครับที่นี่ครับ
ค่ะ
อำเภอเก้าเลี้ยวค่ะ
อำเภอเก้าเลี้ยว
อ๋ออำเภอเก้าเลี้ยว
จังหวัดนครสวรรค์
อันนี้อำเภอเก้าเลี้ยวค่ะขึ้นกับอำเภอเก้าเลี้ยว
เดี๋ยวไงก็ ถ้าไม่มาก็ส่งภาพ
รูป ไปให้ดูเนาะ
ไปให้หน่อยดูก็ได้
เดี๋ยวให้หลาน
ค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจ RD 251ติดต่อเบอร์โทรศัพท์สักนิดหนึ่งครับ
เบอร์พี่เลย
097 097นะ0638522ค่ะ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆหลายคนเลยเนาะ
จ้ะ
ที่จะต้องเอาไปทดสอบ พวกผักพื้นบ้านนี่แหละเพราะงั้นเถอะ มะลิปัญหาก็ มีเหมือนกันมะนาวนะ
จ้ะ
ปัญหา ไม่ให้ผลผลิต มะนาวมันอย่างว่านี่แหละถ้าไม่สมบูรณ์เขาก็
เนี่ย
ลูกจะไม่ออก
อ๋อนี่ถ่ายด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคิดว่าหยุดถ่าย
แล้วจะมีกระท้อนเนี่ยอยู่ไม่กี่ต้นเอง
สวนมะนาวสวนกระท้อน
แล้วก็มี
อ๋อมะนาวเป็นโรคเยอะนะคะ
เยอะ
ใบ
กล้วยไข่ก็มีนะ
ใช่อันนี้เคยช่วยไข่ด้วย แล้วก็มีน้อยหนานี่ต้น
ที่ถ่ายนี่นะครับก็คืออยากให้เห็นสภาพก่อนใช้สาร RD 251นะครับ หลังจากใช้เดี๋ยวก็จะมาเห็นสภาพ อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
จะมีสภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้ออกไม่ได้ใช่ไหม
ออกไม่ได้หรอกป่า ออกได้อยู่ตรงป่า ย้อนกลับไปทางเก่า
โอ้มะละกอใหญ่
ใช่ไม่สอง เห็น
โอ้โห